สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามนะท่านผู้ชม
สวัสดีครับป๋าจุยฮักนะ
โอ้โห
<laughs> ก็
คำว่าฮักนะเนี่ยป๋า
สุดยอด
อ่าคืออย่างนี้นะอ่าเราอ่านะครับสองท่านสองช่องเนี่ยอ่าป๋าจุ๋ยฮักนะและก็ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามท่านผู้ชม
ครับ อืม ครับ
วันนี้เรามีข้อเปรียบเทียบ
คือคลิปก่อนเราออกคลิปก่อนหน้านั้นเราออกไปว่าเป็นเอ่อ
ว่านพญาเย็น
ว่านพญาเย็น
ซึ่งมีรสชาติที่ขมและก็เย็นชา
ครับ ใช่แก้ปวดฟัน
แก้ปวดฟัน
และก็ภาษาทางหมอยาก็เรียกว่านผีบอกนะครับแต่ว่า
ป๋า ใบเขาเหมือนกันนะ
ใบเหมือนกันเราจะมาพูดถึงลักษณะ
ลำต้นเหมือนกัน
ของ ว่านอีกตัวหนึ่งที่เหมือนกัน
อ่า อันนี้รสชาติได้ชิมไปแล้วนะ
ชิมไปแล้วครับผม
ว่านผีบอกว่านเอ่อว่านพญาเย็นชาเนี่ย
อืม ว่านพญาเย็นนะครับ
อ่ากินไปแล้ว
จะเป็นอย่างนี้
ที ทีนี้นะครับหลายๆคนมีการข้อถกเถียงกันไงป๋าว่าไม่ว่าจะเป็นพญาว่านไม่ว่าจะเป็นว่านมหาปราบนะครับว่านมหาปราบเขาจะมีเนื้อสีขาวกับเนื้อสี
<laughs> ใช่ใช่ใช่ อืม อืม จ้า
สีเขียว
อืมเขาช่วยอะไรว่านมหาปราบนะ
ว่านมหาปราบป๋าดูดิ
อืม
เนื้อเนื้อคือคือพูดง่ายๆลำต้นอะไรกาบกาบใบอะไรเหมือนกันหมดแล้ว
นี่ครับ เหมือนกันครับออกสีแดงเหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลยนะครับแม้แต่ใบนะครับเหมือนกันหมดเลย
อืม สรรพคุณของเขาคืออะไร
อันนี้ก็คือแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องจุกเสียดแน่นท้อง
เอาไปต้มนะ
เอาไปเอาฝานกินก็ได้ป่าไอ้พวกนี้ฝานกินก็ได้ใช่หรือเอาไปต้มเข้ากับสมุนไพรอื่นได้ด้วย
อ๋อฝานกินสดก็ก็ได้ อืม ครับ อืม
นะครับ
นี่
แล้วก็ทางด้านเมตตามหานิยม
อืมประมาณนั้น
คือถ้าเอาไป ผิวหนังอะ
อืม
คือเวลาอะไรคมต่อมีดคมหอกอะไรนั่นน่ะสมัยโบราณน่ะ
เออเชื่อว่าหนังเหนียวว่างั้นเถอะ
เชื่อว่าหนังเหนียวเพราะว่าเอาเนื้อว่านมาทาแล้วก็ทำให้หนังเหนียว
เออ ดูใบของเขาก็เหมือนกันนะครับ
อ่าเหมือนกันเนี่ยป๋าตรงตรงกลางใบเนี่ยมันจะมีมันจะมีตรงสีแดงเรื่อยๆเนี่ยนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่เด่นชัดนะครับแต่ทีนี้นะครับ
อืม ครับนี่ ใช่ครับผมจะ อืม
หลายๆคนน่ะมีความอ่ามาถกเถียงกันว่า
คือเป็นข้อถกเถียงกัน
เออว่าเอ๊ะ
อืม
กาบใบอย่างเงี้ยป๋า
อืม
เราจะมาใครข้อถกเถียงกัน
ครับ
เพราะว่าอย่าลืมนะว่าว่านพญาเย็นนะเอาป๋ายกตัวอย่าง
อืมนี่ครับ
รสชาติเป็นยังไงก่อนเอาคุณก่อน
รสชาติมัน ขมนิดๆเย็น
ครับ
แล้วก็พอเราเคี้ยวไปหน่อยกลั้วทั้งปากปุ๊บ
ซ่า ชาเลย
ซ่าแล้วเกิดอาการชาตามปากตามผนัง
เออ
หรือฟันอะไรอะไรพวกนี้นะครับ อืม
แล้วเนื้อของเขาก็มีสีเหลืองอย่างที่เราเคี้ยวกัน
ใช่เนื้อเนื้อเขาเป็นสีเหลืองครับ
อ่าเอาป๋าทีนี้
เอ่อ
ป๋ายกตัวอย่างอันนี้เลย
อ่าเดี๋ยวอย่างตัวนี้
อ่า อันนี้ พญาว่าน
นี่คือพญาว่าน
พญาว่านป๋าลองดูกลางใบเด้
อืมครับ
กลางใบอันนี้ก็กลางใบเหมือนกันแต่ว่าไอ้ความเป็นสี
อ่า
สีสีแดงๆเขาเรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้มเหมือนกับพญาว่าน
พย อืม ครับไอ้ตัวนี้จะชัดเจน
แต่ แต่กาบใบเนี่ยจะเหมือนกัน
เหมือนกันหมดครับเหมือนกันหมด
เหมือนกันจะสีแดงเรื่อเหมือนกันเลยแต่ว่า
นี่สิ
อืม
ป๋าเรามาดูที่หัว
กรอบกรอบเหนียว
อืม
ป๋าเรามาดูที่หัว
ครับ
ของว่านมหาปราบกันก่อนนะครับ
อืม
หัวเนี่ยเอาทีนี้พอปาดปุ๊บ ว่านมหาปราบนี้อันนี้หัวสีขาวผมยกตัวอย่างหัวสีขาวก่อน
ครับ
เนื้อสีขาว
อืม
อยากชิมไหม
ก็ชิมเลยครับ
เอาชิมเลย
แต่แต่ดูก็ได้ เป็นไงครับ
มัน มันมันรสขมน้อยมากอะแต่มันกลิ่นหอมเลยนะ
อืม ครับ
มันกลิ่นหอม
อืม
มันกรอบอันนี้เหนียว
มันกรอบกรอบ
อืม
มันกรอบกรอบแต่ว่าเนื้อของเอพญา พญาเย็นเนี่ยพญาเย็นชาเนี่ยหรือว่านผีบอกนะมันจะเหนียว
อืม อืม
แต่หัวเหลือง
หัวเหลืองสีเหลืองแล้วก็
นะครับเออหัวเหลืองเนี่ยมีการถกเถียงกันมากถ้าถ้าเห็นต้นนะท่านผู้ชม
อืม
คุณอย่ารีบไปฟันธงว่าอันนี้คือพญาว่านอันนี้คือพญาเย็นชา
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือว่านมหาปราบหรือว่านปราบ
อืม
คุณอย่าไปพึ่งฟันธงนะครับ
ครับ
เพราะว่าวันนี้เรามาชิมให้เห็นเห็นกันเลย
ครับและตัวนี้
นะครับ เอาป๋าอันนี้เนื้อสีขาวใช่ไหม
อืม อืม
ว่านมหาปราบเนื้อสีขาวแต่เนื้อสีเขียวก็มีท่านผู้ชมแต่ทีนี้นะครับรสชาติเนี่ย
ครับ อืม
มันเป็นอะไรที่บ่งบอกเลย
ใช่ใช่
เอาป๋า ว่าน ว่านต่อไปคือว่าน พญาว่าน
อืม
พญาว่านเนี่ยเป็นสมุนไพรที่นะครับเกี่ยวกับบำรุงผิวพรรณ
คือประทังผิว
ให้ผ่องใสใช่แล้วก็ไปทำ
ทาผิวหนัง
นี่เขาไปทำสบู่ได้ด้วยนะ
เอ่อกลากเกลื่อน
ใช่
อะไรพวกนี้เชื้อราโอ้สุดยอดเลย
ทำสบู่ สุดสุดยอดแล้วก็
นี่ตัวนี้ครับ
บำรุงผิวพรรณเอาพูดง่ายๆ
อืมคือเกี่ยวกับสำอางอ่ะ
นะครับ อ่าเครื่องสำอางป๋า
เออ อืม
มันมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทำสบู่ด้วยนะพญาว่านเนี่ย
อาจจะ เออเหรอ
ทีนี้ป๋าลองดูหัวของว่านสิ
ครับ
ใบทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับแต่จะมีความแตกต่างอยู่ที่ตรงกลางใบอันนี้คือพญาว่านเนี่ยจะมีสีเข้มกว่าของอ่ามหาปราบแล้วก็อ่าของ
เหมือนกันนะครับ อืม ครับ อืม
พญาเย็น
เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่านสามชนิดซึ่งซึ่งลำต้นเหมือนกัน
นะครับ เปรียบเทียบให้ดู อ่า ทีนี้หัวเนี่ยป๋าเห็นไหม
อืม
หัวเนี่ยมันทำไมเป็นชะง่อนอย่างนี้
อืม
นะครับ
ครับ
แต่หัวของอ่า มหาปราบเห็นไหมมันหัวใหญ่ๆอย่างนี้เลย
หัวใหญ่
อ่ามันหัวใหญ่อย่างนี้อันนี้เหมือนขมิ้นเลยไง
คืออย่างของ
อันนี้เขาก็มี
พญาเย็นก็มีหัวเล็กอยู่เหมือนกัน
อ่าหัวหัวใหญ่แล้วก็เล็ก
หัวใช่ครับ
นะครับเขาก็จะแทงออกมาเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทีนี้
อืม
เรื่องของพญาว่านนะท่านผู้ชมเราก็จะเป็นสมุนไพรเกี่ยวกับนะครับคุ้มครองว่านทุกชนิดเลย
ครับ นี่นะพญาว่าน
เป็นว่านเมตตามหานิยม เป็นพญาว่านไง
อ๋อ
เขาถึงเรียกว่าพญาว่านท่านผู้ชม
ครับ
และทีนี้นะครับอ่าเรื่องทำสบู่เรารู้แล้วปฏิทินผิวเรารู้แล้ว
อืม อืม
ทีนี้นะครับเรามาชิมรสชาติของหัวว่านดีกว่า หัวว่านนะท่านผู้ชม พอเราตัดออกมาเนี่ยมันจะมีสีเหลืองแล้วก็สีขาวอยู่ด้วยนะครับ
อ่า ลอง ลองดูเลยครับ
อ่าลองดูไหม
อ่าลองเลยครับผม
เอาผมเนี่ยเหลืองๆเห็นป่ะ
จ้า
เนี่ยเหลืองๆอ่ะเห็นเลยนะครับ
อืม
เห็นชัดเจนท่านผู้ชม ทีนี้ผมจะแทะเลย
อืม
หอมเหมือนขมิ้นน่ะ
อืม
ป๋าลองลองป๋าลองแทะดูสิเอาต้องแทะต้องแทะจริงไหม
ใช่ครับเหมือนขมิ้น
แล้วขมไหมไม่ขม
ไม่ขมไม่ขมครับ
อ่าเห็นไหม อันนี้ก็คือนะท่านผู้ชม คือคือในการนำเสนอของเราเนี่ยเป็นการเสนอความแตกต่างระหว่างพญา พญาว่าน
ว่าน
แล้วก็
พญาเย็น
ว่านพญาเย็นหรือว่านผีบอก
หรือว่านผีบอก
อ่าส่วนอันนี้ก็คือว่านมหาปราบ
ว่านมหาปราบ
หัวสีขาวนะท่านผู้ชมเอาป๋าถือไว้หัวสีขาวเพราะฉะนั้นแล้วนะครับขอบอกแฟนคลับตรงๆว่านะครับ
อืม อืม
ในการในการแย้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะป๋านะ
ถูกครับผม
แต่ในการแสดงความคิดเห็นก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ในการสัมผัสจริงนั่นสิ
ใช่ใช่ใช่ อืม
ถูกไหม
ใช่เราก็เลยมาบอกให้ดูให้รู้ว่าว่านแต่ละชนิดมันไม่ใช่
อ่า
จะเรียกกันผิดๆเนาะ
จะฟันธงว่าเอ้ย
อันนี้ก็
อันนี้คือพญาว่านอันนี้คือพญาอันนั้นโน่นนี่นั่นนะครับ
ใช่ ไม่ใช่ครับผม
แต่นะครับลักษณะของหัวมากกว่าแล้วก็รสชาติ
ครับผม ใช่ใช่ใช่
นะครับกลิ่นด้วย
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นใบว่าเป็นกาบใบไอ้กาบว่ากาบใบอย่างเงี้ย
ฮ่าฮ่า อืม
ฟันธงยังไม่ได้
ถ้าใบนี่ถ้ามีแดงเข้มอยู่ตรงกลางใบอย่างนี้ฟันธงได้
ฟันธงได้แต่ว่าถ้าอยากให้แน่ใจ
ว่าเป็นพญา ครับ
คือขุดหัวเลย
ขุดดูหัวใช่ครับผม
อ่านะครับขุดหัวเลย
อืม นะ
อันนี้ก็เป็นความรู้
นะครับ
มากๆเลยท่านผู้ชมเพราะว่ามีการเถียง มากเลยนะ
คือ มันก็คนก็สงสัยเอ้ยมันเหมือนกันกับไอ้ตัวนี้อะไรเงี้ย
ใช่ก็จะบอกว่าโอ๊ยอันนี้ว่านู้นว่านี้คือมันแดงไปหมดอ่ะ
อืม ใช่
ทีนี้ไอ้กาบใบกาบกาบกาบของใบเนี่ย
มันคล้ายกันไง
มันสีแดงไงป๋า
อืม
แล้วอย่าลืมนะว่าเวลาเราถูกแสงอุลตราไวโอเลตเนี่ย
คือมันคล้ายกันตรงที่ว่ากาบใบมันออกเป็น
แสงแดดเนี่ย สีแดงเรื่อย
ซ้ายขวามันไม่ออกเป็นวงกลม
ๆใช่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วความละเอียดละออนะครับก็คือว่าผมอยากให้หลายๆคนเนี่ยกลับไปศึกษานะครับว่า
เออ ใช่ อืม ค่อยๆดู
ไม่ว่าจะเป็นว่านมหาปราบหัวสีขาวหรือแม้แต่กระทั่งข้างในสีเขียวรสชาติเขาเป็นอย่างไร
อืม ครับ
นะครับและก็นะครับส่วนใบส่วนกาบเนี่ยก็คือว่าโอเคหลายๆคนมีการถกเถียงกันแต่ว่าที่เนื้อแท้ที่สุดก็คือหัวนี่แหละ
อืม ครับ อืม
นะครับแล้วก็กลิ่น
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วอย่างพญาว่านเนี่ย อันนี้ก็กาบแดงเหมือนกันนะ
กาบแดงเหมือนกัน
แต่ว่าหัวเนี่ยด้านสีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลืองนะครับ แล้วก็หอมแล้วก็เหมือนขมิ้นเลยที่เราแทะเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
แต่เล็ก อืม
ที่เรากินเมื่อกี้
จะเล็กเองแต่เล็กไงแต่
เอ่อจะจะ และเอเอเอหัว
ผีบอกหรือว่าเอ่อ
หัวพญาว่านหรือว่านผีบอกเนี่ย
พญาว่าน <laughs> เออ
รส โอ้โห แบบว่าชากันยังไม่หายเลยนะครับ
โอ้โห พูดไม่ออกเลยนะ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์สุชาติเนาะ
คือ ครับ ใช่ใช่ครับผม
ว่าเป็นการที่ช่วยแนะนำให้ความรู้
อืม
เพราะว่าคนที่มาถกเถียงนะครับก็เป็นสิ่งที่ดี
คือ เยอะนะถกเถียงกันเยอะเรื่องนี้
โอ้ยเยอะแต่ที่นี้บางครั้งนั้นเราเราไม่อยากจะพูดเลยเราพูดในคลิปให้มันจบเลย
ครับผม
นะครับ ให้มันจบเลยว่า
อืม
ให้ท่านไปศึกษาว่าพญาว่านมีเนื้อเป็นอย่างไร
ครับ
ใบเป็นอะไรกาบใบเป็นยังไงใบเป็นยังไงนะครับแล้วก็อาว่านมหาปราบเนื้อสีขาวและเนื้อสีเขียวเนี่ย
ครับผม ใช่ใช่ ครับ
กาบใบเขาเป็นอย่างไร ใบเขาเป็นอย่างไรนะครับเขียนไว้เลยนะครับ
อ่า ฮะ ครับผม
ส่วนว่านพญาเย็นล่ะป๋าอ่ารสชาติก็เป็นอย่างไร
อืม
ใบก็เป็นอย่างไร
ชาทั้งปากเย็นด้วยล่ะครับ
<laughs>
บอกตรงๆคือประเภทปวดฟันเลยสุดยอดไม่ต้องถามกันเลยล่ะ
เออ คือพูดง่ายๆคือ
ถ้าไม่ปวดกูไม่เคี้ยวอีกแล้ว
คือท่านอาจารย์สุชาติเนี่ย
ถ้าไม่ปวดฟันผมไม่เคี้ยวอีกนะ
คืออย่างนี้นะป๋าจุ๋ยท่านอาจารย์สุชาติเนี่ยเขาต้องการที่จะแกล้งเราด้วย
นะ คือ
<laughs>
ผมกินสตอนี่ก่อนที่จะเคี้ยวหวานอร่อย
เอาเอาอย่างนี้แล้วกัน
แต่ผมเคี้ยวเสร็จมากินไม่อร่อยเลยอยากเฟี้ยงทิ้งเลยเนี่ย
เอาเอาอย่างนี้นะเอที่เอที่เรากินว่านว่านมะอ่าว่านพญาเย็นน่ะนะ
ใช่ อืม
แล้วพอป๋ากินใช่ไหมแล้วก็กิน
อืม
มันไม่ได้รสชาติเลยเลยอ่ะ
จืด
มัน คือคือโอเคอยู่รสผลไม้โอเคอยู่แต่ว่ามัน มันหมายถึงว่ามัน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 บอกไม่ถูกอ่ะ
โอเคครับเนี่ย
ท่านผู้ชมต้องกินเอง
มามาบอกกันครับ
ครับ
ไม่ต้องถกเถียงกันนะครับผม
เอาละป๋าทั้งสามว่านวันนี้คือกาบใบก็เหมือนกันใบก็ลักษณะคล้ายๆกัน
อืม กัน ครับ
ต้องดูให้ดีแต่ถ้าดูให้ดีต้องลงตั้งแต่ใบ
อืม
ยันลำต้นและก็กลีบของใบนะครับและก็ที่สำคัญที่สุดก็คือหัวและก็รสชาติ
ครับ อืม <laughs>
หัวและก็รสชาตินี่แหละ
อืม
เป็นตัวบ่งชี้เลยว่าอะไรคือพญาว่านอะไรคือว่านมหาปราบสีขาวแล้วก็สีเขียว
อะไรคือว่านผีบอก
ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นความรู้นะครับ
ครับผม
เสียงดังฟังชัดเลยตั้งแต่กินพญาว่านพญาเย็นเนี่ย
ครับผม
นะครับมันซ่าไปหมดเลย
ถูกต้องถูกต้องโอเค
โอเคนะครับ
ครับผม
ก็เป็นความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่น้อยนะ
ใช่ ครับครับครับ
นะครับผม กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับที่ช่องลุงโจสมุนไพรช่องโจฮักนะสารคามและช่อง
ป๋าจุยฮักนะครับ
โอ้โหหวานมาก
ถ้าอยากสอบถามอะไรก็ถามไป
อืม
ถ้าอยากสอบถามอะไรนะครับที่ตรงคอมเมนต์ ได้เลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
อืม ครับผม
อ่าตรงคอมเมนต์ได้เลยทั้งสองช่องนะท่านผู้ชม
<laughs> ครับผม
สวัสดีครับ
สุดยอดเลย
ครับผม
ชาทั้งปาก
<laughs> ชาทั้งปากเลย